สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ ทิกเกอร์ไม่สบายเฟิร์น ไปโดนอะไรมาอีก โอ้ เป็นแผลมาอีกแล้ว วันนี้เราจะนั่งเฝ้าพี่เกอร์ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะ เราจะนั่งเฝ้าพี่เกอร์ เอ๊ะ นี่เฟิร์นกระโดนมาอีกแล้ว คนเฮ็ดคักคักพี่น้อง เป็นแผลเนี่ย เลือดไหลออกมาเนี่ย คนเฮ็ดนั่น นั่น เจ็บขาอีกแล้ว เฮ็ดมื้อเช้านี่ได้นั่น เลือดยังสดๆอยู่เนี่ย ผู้ใดเฮ็ดก็สาธุเด้อพี่น้องเอ้ย แมวมันแล่นเล่นของมัน มันไปเฮ็ด มันเฮ็ดหยัง เนี่ย ตัวเนี้ยขุนศึกเนี่ย ตอนแรกก็หายนะ ไปมาโดนตีขามาซ้ำสองอีก พี่น้องเอ้ย คนเฮ็ดกันยังวะ เขาก็ย่างเล่นของเขาอยู่ถนน นี่ ไปเฟิร์นเอาอีกแล้ว
เออ รู้แล้ว จับดีๆ บินเออ เสียวว่ะ ขึ้นมานะ ขึ้นไปเอาขึ้นไปขึ้นไปเออขึ้นไปดิเดี๋ยวเอาให้ถือ ขึ้นมาถือให้
เนี่ยพี่น้อง อาญะอยู่ น่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปากัน บ่ได้ถ่ายคลิปลงคลิปตั้ง2มื้อ3มื้อพี่น้องเอ้ย ใจสิขาดด้วยกัน ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปก็บ่ได้ อีกอย่างหนึ่ง เขาก็ปิดไวไฟนำแหละพี่น้อง เรื่องของเรื่องก็ได้ ว่าสิไปเปลี่ยนซิมมัน ใช้รายเดือนก็เสียดายซิมเก่า มันผูกกับพวก ธนาคารกับอีหยังเบิดนะพี่น้อง เขาก็อาจารย์มันมีผล มานอนนี่ สงบเงียบ เงียบสงบเนี่ย อิ่มแล้วก็หาหม่องหลับหม่องนอน เออ คันมันบ่เห็นไม้แสนบ่ย้านเด้พี่น้อง มันบ่หนี อีนี่ก็บ่อยู่ซื่อๆ จักเทื่อ น่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว บ่เคยหาหลับหานอนเนี่ย ก็จะไปนอนเดี๋ยวนี้ เงี้ย เงี้ย นอน ไม่โดนแน่ ไม่นอนโดนแน่ นอนลง เดี๋ยวนี้นะ หาตีซะกัน โพดโพไว้